ชะนาชะยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามาลังสวาหังจะตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุตรนะาสภาตัมหังกลยธโยพุธธทธาอัทวีสตินายกาสเพปติทิตาไมหังมัทธเกเต,เตมุนิสลา สเสปฏิติโตไมหังพุทโทธธรรมโอทวิโรจนเ์เนสังคโฆปฏิติโตไมหังโหเรสัพพะคุณากะโรหะทะเยเนเอนุนททรุตโธสาลีปุตโตจะทักขินีโกณทันโยปิทิภาคัสมิงโมคะนาน,นจะว,วามะเกทักขินีสวะเมเนไม,ไมหัง ตาสงอนันทาลาหุลากัสโพจะพหานามโมกุพ,พาสงวามะโสตะเกเกสะโตปิธิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขะโอกุมาละกัสโปเทโรมะเหสีจิตตะ ทาว,วะวาทะโกโสมัยหังวะทะนีนิจังปฏิทาสิกุนากะโลปุนโนอังกุริมาโลจอุปาลีนันทะเสวะลีเทลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติละามะมะเสสาสิติมหาเทลา วิชิตาจินะสาวกาเอตาสีติมหาเทลาจิตวันโตชินโนรลสาชาลันตาสีละเตเชนะอังมังคังอังคมังเคสุสันทิตาลาตนังปุระโตอาสิทักเนเมตตาสุตตะกลัง ทะชัดคังปัดฉังโตอาสิวาเมอังคุริมาละกังขันธโมนะปะิตันจะอาตานาติยะสตะกังอากาเสชะธนังอาสิเสสาปากาละสันทิตาชินานานาวะ ละสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาภาหินำนัตตุปทหวาอาสังวินังยันตุอะนันติชินเตจะสาวะสัตเมสากิเจนะ สทาสัมพุทธ,ธปัจฉเลชินะปจะละมัชฉิมิอิหอันตังมะฮีตะเลสุทาปาเลนตูมังสพเพเตมหาปุริสาสภาหิเจวะมันโตสุกโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตลาโย ο, สามธรรมมาลุภาวะปาริโตจาราชิจารามิชินะปัญชะเลติพาหุสหสมะพินิมิตาสาวุธันตังขีเมฆขลังอุทิตโคลาสะเสนะมาลังธานาทิธรรมะวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชสาภะวตุเตชยยมังขลังนินาลาคิลิงข้าชาวลังอติมัตตภูตังทาวะคิจกะมาสานีวะสุทานุลันตังเมตตมู้เสกเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภะวตุเตชยยมังฆาลังนิออคิตะคักขมะติหัะสุทานุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุริมานัตวันตังอิทธีพิสังขัตตมโนชิตาวาอุนินโทตันโตตันเตชาาะสาภะวัตเตชายามังคลานิกัตวาการทมุทลังอิปะคับพินิยาจิงจายะทุทะวนจนังชนะกายามัชเชสันเตนะโซมา วิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวะตุเตชะยามังคาลานิสัจจังวิหายะมะติสัจจคถาวกะกวาทาเกตุงวาทาพิโลปิธรรมนังอติอันทพูตังปัญญาปทิปะชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาวะตุเตชะยามังคาลานินันโท โภปนันพพุชะขังวิพุทธังไม่เห็นทิง่งปุณเตนะเทระพุชะเคนะทะมาปยันโตอิทูปะเทสะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวพระวตะเตชายามังคะลานิทุกขาหะทิฏฐิพุชะเคนะสุทัตถะหัตถังพมมังวิสุทธิชุติมิตรทิพะคาพิ ธานังยานาคาเทนะวิทนาชิตวามุนินทอตันเตชะสาพระวัตเตชยามังคนลังนิเอทาปิพุทธ,ธชยาม,มังคะลังอัฏฐาถา,าโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันทีหิตวานเนกะวิวิธานิจุปัฏฐานิโมขังสุขังอธิขเมยยะนาโลสปัญโย มาหาการลุนิโกนาโทหิตายะสัพพานินังปูเรทวาปา,ามีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตนะนังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเต,ตเชายามังคลังชยันโตโพธิลามูเอสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชยโยโหหิชยานสุชยามังคะเล อปาลาชิตปัตลังเกศีเสปทวิโขเคเลอภิเศเกสาพุทธานังอากัปโตประมลทิตสุนักตังสมังขลังสุปะภาตังสุหุติตังสุขโนสมโอโตจัจฉวิตังพัมมัจาลิสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินา ปทาคีนาอนิจกันตวานะรพันตเตปทาคีเนะวันตุสัพพมังคลังหลักคันตุสัพพเทวตาสาพพุทธานุาเวนัสธาโสตีะวันตุเตะวันตุสัพพมังคลังหลักคันตุสัพพเทวตาสาพาธรรมานุภาเวนัสธาโสตีะวันตุเตะวันตุสัพพมังคลังหลักคันตุสัพพเทวตาสาพาสังคานุภาเวนัสธาโสตีะวันตุเต ยาเทวาตาสันติวิหาราวาสินีตูเปคะเลโพธิคเลตะหิงตะหิงตา,งตาธรรม,มทาเนนะภวันตุปูชิตาสดถึงกะโรมเตทะว,วิหาระมัทเทเทละจะมัชชาละวากาจะพิกเวสาลามิกาธานัตปติปุปสัสก,กาขามา จะเทสานิคามาจะอิสลาสัปานะภูตาสุกิตาพระวันตเตชะลาพุยาเจปิจะอันทะสัมภวาสังสาสังเสธชาตาอัตโวตะปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจะเตสเพเปิทุกขสะกกัลลนตุ สังขยังถาตุจีลังสตังธรมโมธรมมัทลาจะปุคลาสังโฆหตุสมะโคสมะโคะอัตายะจะอิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธโมสัมเพปิธรมมจาริโนอุทิงสัมปาปุเยนะธรรมะอริยัปะเวทิเต ปะสัมนาโหตุสัพเพติปานิโนพุทธะศาส,าสนสัมมาทาลังปะเวชันโตกาเลเทโวปะวัจจส,สตุอุทิภาวายะสัตทนังสมิตังเนตุเมธนีนาตาปิตาจักอัตละชังนิจังนักขันติพุทธกังเอวงังธรรมีนาชาโน ประชังรักขัต,ตุสัพพทาทุกขปัตาชนิดทุกขาพยาปัตตาชนิดพยาโสขปตัตาชนิดโสกข,ของตุสัพเพปินานินโนเตตาวตาจะอัมเหหิพระวันตังสัมภตังปุญญะสัมภังสัพเพเทวามุนะมุนโน นุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันทะทันตุสัทธยาสีลังลักขันตุสัพาพทาภาวนาพิตาพิราตาโหตุคัดฉันตุเทวตาคตาสเพพุตตาพระรัปตาอันเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจเอเชนะลักขัง พันธามิสัพปโสโหตุสัพพังสุมังลังรักขันตุสัพเทวตาสาพระพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติโหตุนิดันตะลังโหตุสัพพังสุมังลังรักขันตุสัพเทวตาสัพระธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติโหตุนิรันตะลัง โอตุสัพพังสมังขงลังหลักขันตุสัพะเทวตาสาบปสังฆานุภาเวนัสธาโสตีโหตุนิรันตังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐาอนาอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนตตะได้ด้วยการสาธยายบทสดมน์พระสูตรพระปริษฐและพระคาาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดนิคดับพระเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยขงควขอพระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพภาวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัทยายม์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอนุโมทยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหลียงยอดเศรษฐีเหรียงไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระผลิตตรงสมเร็จศักดิ์สิทธุประการเธอ